ครับมื้อนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์หกแปด เราจะมาเว้าเรื่องไอ้ เว้าพื้น เรื่องถังลม เพราะว่า ถังลมนี่อยู่บ้านนอกเฮานี่ถ้าเกิดว่าเฮาเฮามีรถมอเตอร์ไซค์คันสองคันจังซี่เฮาไปเติมอยู่นำร้านเพิ่นก็ได้ครับ ลางร้านเพิ่นก็เติมให้ฟรีลางร้านเพิ่นก็เอาล้อละห้าบาท แต่ว่ากรณีที่เฮา เฮาเฮาเล่นรถยนต์หรือว่าเฮามีเล่นรถไถเล่นพวกรถรถใหญ่ขึ้นมานี่ การมีถังลมเป็นของเจ้าของนี่ก็ดีอยู่นะครับเด้อ เอ่อ ผู้ใดที่ว่า เล่นรถหลายๆก็สมควรมี ถังลมตัวนี้นี่สมัยตะกี้ผมก็เอาเครื่องสูบน้ำใส่ ผมก็เฮ็ดไอ้ เครื่องดำน้ำสมัยอยู่ภาคใต้ บาดนี้พอกลับมาอยู่บ้านผมก็เลยเอาไอ้เอามอเตอร์ใส่เอาเครื่องสูบน้ำออก กะ อันนี้ก็หัวเป่าครับ อันนี้หัวเป่า มาเด ตัวนี้ผมก็เฮ็ดสายต่อ ทั้งเทือเขาใส่ยาวๆ อันนี้เฮ็ดสายต่อ ถ้าเกิดว่าเขาสูบมอเตอร์ไซค์ซื่อๆนี่สูบพวกไอ้รถพ่วงข้างจังซี่ เขาใส่หัวนี่สูบเลยก็ได้ครับเอามือกำกำกำเอาทำมัน แก่นๆแล้วก็เอารถตัว แต่ว่าการเล่นรถใหญ่นี่สำคัญหลายนะครับ ไอ้พวกล้อรถไถนี่ลักษณะนี่นะ มันก็เคยมีประวัติอยู่อยู่ไอ้ บ้านใกล้ๆผมนี่ละ เพิ่นก็ไปเติมลมเติมก็คือจังหวะมันอ่อนเติมเลยคืออ่อนบาดสุดท้ายมันระเบิดตายเลยนะครับบ่แม่นของล้อเล่นปานใดเด้อ มานี่ถ้าแม่นเฮาเล่นรถไอ้ รถใหญ่เนาะครับเนาะ ตัววัดปอนด์นี่ถือว่าสำคัญนะครับเด้อ เอ่อตัวนี้นี่ เพราะว่าเขาจะได้ฮู้เลยว่า รถเฮานี่ มันจะปอนด์ ตัวนี้นี่ผมก็ ล้อรถยนต์นี่นะครับ ผมจะใส่อยู่สามสิบสองปอนด์มาตรฐานเลย แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่ ว่าผมเอาจนแกนหมดแล้ว <laughs> ล้อหน้าเนี่ยมันหกสิบปอนด์ล้อหลังเจ็ดสิบ พ่วงข้างนี่ด้านนี้นี่ผมก็เอาเจ็ดสิบปอนด์ ล้อหลังด้านพูดผมก็เจ็ดสิบปอนด์ แต่ว่าล้อหน้าผมจะเอาหกสิบปอนด์นี่ครับ ผมก็ รถยนต์นี่ผมหูอยู่ว่าสามล้อของผมนี่ มันปกติแต่ว่ามันมีล้อนี่นี่ มันอยากซึม เอ่อเพราะหลายมือมากนี่ ก็ต้องเช็คแน่แต่การนี่เขามีปอดนี่เขาก็หูว่ารถของเขานี่มันซึมหน่อยซึมหลายปานใดเนาะครับเนาะ มันก็บ่ได้มีหยังซับซ้อนมากมายหรอกครับ มันก็แค่วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งว่า ถ้าเกิดว่า เฮา เล่นรถหลายคันแน่แล้วก็ขี้ข้านไปร้านเพิ่นแน่ก็ถ้ามีติดเฮือนได้ก็ดีแล้วก็การเล่นถังลมนี่นะครับเด้อ ถ้าแม่นเฮาเล่นในครัวเรือนนี่ อย่าน้อยหลาย แล้วก็อย่าใหญ่หลายเอาตรงกลางๆเพื่อว่าลังมือเขาจะยิ่งบล็อก หรือเขาจะยิ่งโตไอ้ยิ่งตะปูตับตับตับมายิ่งตะปูก็ได้ยิ่งบล็อกก็ได้ ถ้าน้อยหลายมันยิ่งบล็อกบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับว่าการเล่นตู้ไอ้ถังลมนี่ ขนาดไหนเหมาะสมกับครอบครัวของเจ้าของ แต่ว่าก็ถ้าผู้ใดเล่นรถยนต์นำรถรถไถเนี่ย ตัววัดปอนนี่สำคัญนะครับเด้อมีไว้ก็ดี เอาก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับสำหรับมื้อนี้ก็เว้าเรื่อง ถังลมนี่ล่ะสวัสดีครับ